ก็สวัสดีครับ อยู่กับช่องชอเก็บรถเกี่ยวซิ่งครับวันนี้จะมารีวิวครับ รถคอกผมนะครับ ก็อาจจะรีวิว ให้ดูหลายวันแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มีเวลาว่างครับวันนี้จะมารีวิวให้ดูครับ ก็คันนี้นะครับ เป็นไอ้ รถตอนเดียวครับ เครื่องสามพันนะครับ นี่ครับ ก็ออกมาได้ประมาณ จะยี่สิบวันแล้วนะครับ ยังป้ายแดงครับ ยังไม่ได้ป้ายขาวนะครับ ก็ ตอนนี้ผมมาวิ่งข้าวนะครับ กับรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องสามพันครับ ผมอุด อี จี อาร์ แล้วนะครับ ตัวนี้ครับจะได้อ่าเป็นหน้านะครับ เป็นพลาสติกพลาสติกนะครับ สีดำเทานะครับครับ ก็จะมีไอ้เป็นลายเคปเคปล่าครับตรงนี้ครับ ครับตัวใหม่สองพันยี่สิบสองครับ ก็คันนี้ครับ ผม อ่าทำมาครับ รวมๆรถแล้วนะครับ มันตกเก้าแสนสามนะครับ เฉพาะตัวรถมันหกแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็ อ่าที่ทำคอก ใส่ล้อนะครับ ใส่ล้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ ล้อบรรทุกหลังนะครับ อืมเป็นแม็กบรรทุกนะครับ ผมไม่เอากระทะนะครับ ครับ นี่ครับ ล้อตัวนี้นะครับ แล้วก็ ล้อแม็กหลังนะครับ แม็กบรรทุกนะครับ คอกนะครับ มีคอกนะครับ มีคอก แล้วก็ มีแหนบสิบหกมิลนะครับ หกแผ่นครับ ฝั่งละหกนะครับ แล้วก็โช้คยี่สิบมิลสองตัวนะครับ ฝั่งละ สองตัวเป็นสี่นะครับ แล้วก็ไอ้โช้คเดิมครับ เอามาไขว้เพิ่มครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับ ร้านเขาอ่าแถมให้นะครับ แล้วก็มีไอ้ดามกระบะนะครับนี่ครับอยู่ด้านล่างครับนี่ครับนี่ครับดามกระบะนะครับ ก็เหล็กหนาอยู่นะครับ ไปทำที่นี่ครับ อ่ามิดดีเซลครับ ครับคันนี้ผมออกที่พิจิตรนะครับ เพราะว่าพิจิตรผมดูว่าทำรถจบนะครับ มันจบกว่าแถวบ้านผมครับ ผมผมไปดูมาสองที่ครับที่บ้านครับ ไม่ค่อยชอบนะครับ นะครับเฉพาะไอ้ตัวบรรทุกนะครับ พร้อมล้อพร้อมอะไรนี่ครับ ตก อ่าประมาณแสนแปดนะครับ เพราะว่าผมสั่งเพิ่มครับ อ่าเพลาลอยครับ ที่แรกว่าจะเอาของ ที ซี พี วาย ครับ ผมก็เลยเพิ่มตังเอาครับ เป็นนี่ครับ เพลาโปรครับ บิ๊กซีครับพาบูมีระบบ เอ บี เอส นะครับนี่ครับระบบ เอ บี เอส นะครับ กระทะเป็นกระทะบรรทุกนะครับ ครับ ก็คันนี้ครับมีใบวิศวกรพร้อมนะครับ เจอด่านก็ยื่นให้เขาดูครับว่ารถได้ดัดแปลงมาแล้วนะครับ ก็จะไม่โดนนะครับ ส่วน ส่วนกระบะ กระบะก็ดามครับดามข้างบนครับ ครับกระบะก็ดามครับด้านบนครับ เพราะว่าผมจะเอามาวิ่งหอมแดงด้วยนะครับบรรทุกหนักนะครับคันนี้ก็บรรทุกได้ไม่เกินแปดตันนะครับรวมหนักรถนะครับ ก็เฉพาะตัวรถ กับที่ทำมาครับมันตกเก้าแสนสามครับ แล้วก็มีที่ผมทำเพิ่มนะครับ ผมเอาไปแต่งเพิ่มนะครับก็มี ใส่ไฟ แอล อี ดี ด้านหน้านะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวแฟลชนะครับ เราจะเปิดให้ดูภายในครับที่ผมไปแต่งเพิ่มมาครับ ก็งบประมาณ สองหมื่น ครับ นะครับก็มีผ้าคลุมเบาะนะคิตตี้ครับผมชอบคิตตี้นะครับ ครับ ก็มีครอบพวงมาลัยนะครับ แล้วก็มีวัดบูธนะครับวัดบูธอ่าตัวนี้พันกว่าบาทนะครับตัวนู้นดิฟฟี่ห้าพันเก้านะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูนะครับ ปกติ เปิดกุญแจดิฟฟี่มันจะเด้งขึ้นครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ นี่ครับ ดิฟฟี่ก็จะขึ้นครับ นี่ครับ ตัวซ้ายสุดครับเซ็นเซอร์ด้านล่างครับแล้วก็ตัวที่สองครับเป็นของ Air โฟร์ ครับ ตัวที่สามเป็นวัดความร้อนนะครับ ตัวที่สี่ อันนี้เป็นอ่าตัววัดรอบรอบเครื่องตามที่เราเหยียบนะครับรอบคันเร่งนะครับประมาณนี้นะครับผมผมก็ไม่ค่อยรู้ครับตัวที่สี่นะครับ ส่วนตัวที่ห้าครับเป็น วัดรอบเครื่องครับก็ตรงกันกับตัวหน้าปัดเลยนะครับนะครับ ส่วนตัวท้ายเป็นวัดบูสต์เทอร์โบนะครับนะครับ แล้วก็มีน้ำหอมครับซื้อมาใส่หอมมากครับ มีกล้องหน้าครับกล้องหลังนะครับตัวนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีท่ออีกหนึ่งใบนะครับ นี่ครับเสียงหวีดนะครับว่าจะทำหวีดอยู่นะครับ มีเสียงปูด้วยนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงปูนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็มีเสียงปูครับ มันยังเช้านะครับ รถยังไม่ค่อยได้วิ่งครับ มันก็ดังไม่ค่อยแรงนะครับ รถหนัก รถหนักนี่ดังแรงนะครับ วันนั้นราคาก็ดังแรงนะครับ ครับ ก็ภายในก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็รวมๆของแต่งนะครับ อ่า ที่แต่งเพิ่มมาครับ กับราคารถที่รวมกันแล้วครับ มันเก้าแสนสามตกเก้าแสนประมาณเก้าแสนหกครับ จะเกือบล้านแล้วนะครับ ก็ผมชอบคิตตี้ครับภายในครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีน้ำหอมตัวนี้ครับ หอมมากครับ มึงซื้อมาถึงเมื่อวานนะครับ ก็มันก็น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ สีก็เป็นสีเทาลัมโบนะครับ ก็รีวิวไม่ค่อยเก่งครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ สอบถามได้นะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ